นี่นี่ข้าเพิ่งได้เกมใหม่มา เจ้ามาเล่นกับข้าหน่อย
หืมเกมอะไรล่ะ อ๋อ เกมนักล่ายุคหินนี่เอง แล้วเจ้าเล่นเป็นแล้วเหรอ
ยังอ่ะ ข้ายังไม่ได้อ่านคู่มือการเล่นเลย
มามา เดี๋ยวข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังเอง วิธีการเตรียมเกม อย่างแรกเลย เลือกสีเผ่าที่จะเล่นก่อน จากนั้นหยิบตัวผู้เล่น พร้อมกับแผ่นรองลูกเต๋าตามสีที่เราเลือกไป ต่อมาทุกคนจะได้รับลูกเต๋าลูกใหญ่คนละหนึ่งลูก และลูกเล็กคนละสี่ลูก ตามสีของตัวเอง นำกระดานมาวาง โดยหงายด้านออกล่าไว้กลางโต๊ะ สลับการ์ดเหยื่อ และวางคว่ำไว้ที่กองการ์ดเหยื่อบนกระดาน เปิดการ์ดออกมาวางที่แหล่งล่าสัตว์ทุกแหล่ง แหล่งละหนึ่งใบ แยกการ์ดยุคสมัยตามเลขยุคบนหลังการ์ด สลับและวางคว่ำไว้ที่กองตามเลขยุค แล้วเปิดการ์ดยุคที่หนึ่งตามจำนวนผู้เล่นคูณสอง แล้ววางเรียงไว้เป็นสองแถว คว่ำเปลือกหอยทั้งหมด สลับและวางไว้ข้างกระดาน แยกแผ่นทักษะพิเศษออกเป็นสามกองตามแต่ละชนิด นำค่ายนักล่าออกมา เพื่อใช้เตรียมทอยลูกเต๋า เพียงเท่านี้ก็เป็นอันว่าเตรียมเกมเสร็จสิ้น วิธีการเล่น เอาล่ะ เรามาพูดถึงวิธีการเล่นเกมกัน
ว่าแต่ใครจะเริ่มเล่นเกมก่อนล่ะ
คนที่เห็นสัตว์ป่าล่าสุด ก็หยิบแผ่นเริ่มเล่นไป และเป็นคนเริ่มเล่นเกมก่อนยังไงล่ะ
อ๋อ
เมื่อถึงตาของเราจะทำได้สองอย่าง อย่างแรกเลยคือการออกล่าสัตว์ การออกล่าเราจะทำการทอยลูกเต๋าที่เรามีทั้งหมด ทั้งลูกใหญ่และลูกเล็กลงไปในค่ายนักล่า จากนั้นเราจะเลือกหน้าเต๋าที่ทอยได้อย่างน้อยหนึ่งเลข และนำลูกเต๋าทุกลูกที่ตรงกับเลขที่เราเลือก มาวางลงบนแหล่งล่าสัตว์ตามเลขของลูกเต๋า แล้วก็จะเป็นการจบช่วงการออกล่าสัตว์
งั้นแสดงว่าถ้าข้าทอยลูกเต๋าได้ตามนี้ แล้วข้าเลือกเลขหนึ่งและเลขสี่ก็ต้องหยิบไปวางสามลูกเลยงั้นสิ
ใช่แล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าในแหล่งล่าสัตว์นั้น มีลูกเต๋าสีอื่นอยู่ ให้นำลูกเต๋าของเราไปต่อท้ายลูกเต๋าที่อยู่ก่อนหน้าด้วย
อ้าวและลูกเต๋าที่เหลือล่ะข้าจะเอาไปไว้ไหน
เก็บไว้ก่อน เอาไว้ทอยใหม่ในตาถัดไป นอกจากนี้ ในช่วงการออกล่าสัตว์ ยังมีอีกอย่างที่เราสามารถทำได้ ซึ่งก็คือการแย่งชิงความได้เปรียบ โดยการใช้แผ่นทักษะพิเศษนั่นเอง หากผู้เล่นมีแผ่นทักษะพิเศษอยู่ และยังไม่ได้ใช้ ผู้เล่นสามารถใช้ได้ในตาของผู้เล่น
อืมแล้วแผ่นทักษะพิเศษเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
มีสามแบบตามนี้เลย เปลี่ยนแผน ผู้เล่นจะสามารถทอยลูกเต๋าได้ใหม่อีกหนึ่งครั้ง โดยสามารถเลือกทอยใหม่กี่ลูกก็ได้ ขับไล่ ผู้เล่นเลือกลูกเต๋าสีอื่นที่อยู่ในแหล่งล่าสัตว์หนึ่งลูก คืนเจ้าของแล้วให้เจ้าของลูกเต๋าทำการทอยใหม่ทันที และนำไปวางในแหล่งล่าที่ตรงกับเลขที่ทอยได้ใหม่ ถอยหลังตั้งหลัก ผู้เล่นเลือกลูกเต๋าของตัวเองคืนกลับมาจากแหล่งล่าสัตว์ใดก็ได้สองลูก หากใช้ทักษะนี้ก่อนทอยลูกเต๋า ให้นำกลับไปทอยพร้อมกับลูกเต๋าที่เหลืออยู่ แต่หากใช้หลังทอยลูกเต๋า ให้เก็บไว้ทอยในรอบถัดไป
โอ้สุดยอดเลย แล้วแผ่นทักษะพิเศษนี่มันจะได้มายังไงต้องไปขุดดินหาไหมเนี่ย
เจ้าจะบ้าเหรอ ผู้เล่นจะได้รับแผ่นทักษะพิเศษจากการเลือกการ์ดยุคสมัย หลังจากที่ผู้เล่นทำการทอยลูกเต๋าและเลือกวางจนหมดแล้ว การเลือกการ์ดยุคสมัยนั้นจะเลือกได้สองใบที่อยู่คู่กันในแนวตั้ง และออกจากการเล่นในรอบนี้ และรอจนกว่าผู้เล่นคนอื่นจะเล่นจนลูกเต๋าหมดและได้รับการ์ดยุคสมัยครบทุกคน รอบการเล่นจึงจะจบลง
อ่ะแล้วถ้ารอบการเล่นจบแล้วจะทำอะไรต่อแล้วลูกเต๋าที่วางไว้จะทำอะไรได้ล่ะนั่นน่ะ
ใจเย็นๆก่อน เมื่อจบรอบการเล่นแล้ว ผู้เล่นจะได้รับการ์ดเหยื่อจากแหล่งล่าสัตว์ตามลำดับ โดยผู้เล่นที่มีค่ารวมของลูกเต๋ามากที่สุดในแหล่งนั้นๆ จะได้รับเหยื่อนั้นไป โดยมีวิธีการนับค่าของลูกเต๋าตามนี้ ลูกเต๋าลูกเล็กมีค่าเท่ากับหนึ่งลูก ลูกเต๋าลูกใหญ่มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลูก หากในช่องแหล่งล่าสัตว์ช่องใดไม่มีผู้เล่นคนใดวางลูกเต๋าให้นำเหยื่อนั้นออกจากเกม ถ้าผู้เล่นเป็นผู้ที่มีค่าของลูกเต๋ามากที่สุดแต่เพียงผู้เดียว ผู้เล่นจะได้เหยื่อในช่องนั้นและเก็บลูกเต๋ากลับคืน และหากผู้เล่นมีค่าของลูกเต๋าเท่ากัน ให้ดูจากลูกเต๋าลูกสุดท้ายในแถวนั้นว่าเป็นของใคร คนนั้นจะได้เหยื่อนั้นไป
งั้น ถ้าเจ้าวางลูกเต๋าลูกใหญ่หนึ่งลูกแล้วข้าดันมาวางลูกเต๋าใหญ่หนึ่งลูกในช่องเดียวกัน ข้าก็จะได้เหยื่อไปใช่ไหม
ใช่แล้ว เจ้าจะได้รับเหยื่อไป สำหรับผู้เล่นที่มีค่าลูกเต๋าเป็นอันดับสองในแหล่งล่าสัตว์แต่ละแหล่งจะถูกย้ายลูกเต๋าไปวางในแหล่งล่าสัตว์พิเศษ โดยย้ายตามลำดับจากแหล่งที่หนึ่งไล่ไปถึงแหล่งที่หก
แล้วแหล่งล่าสัตว์พิเศษเนี่ยจะได้รับเหยื่อยังไงอ่ะ
เราก็จะใช้วิธีตัดสิน ผู้ที่จะได้รับเหยื่อเหมือนในช่องปกติเลย เมื่อผู้เล่นทุกคนหยิบการ์ดเหยื่อเสร็จแล้ว ให้เก็บลูกเต๋าคืนผู้เล่นเพื่อใช้ในรอบถัดไป หลังจากนั้นการ์ดยุคสมัยที่เราหยิบไปในรอบนั้นจะแสดงผลทันที ซึ่งการ์ดยุคสมัยแบ่งออกเป็นการ์ดความรุ่งเรืองและการ์ดรางวัลเกียรติยศหนึ่งการ์ดความรุ่งเรืองประกอบไปด้วยกำเนิดนักล่า ได้ลูกเต๋าเล็กเพิ่มหนึ่งลูก นักล่าเติบโต ลูกเต๋าลูกเล็กจะเปลี่ยนเป็นลูกใหญ่หนึ่งลูก ผู้มาเยือน ได้ลูกเต๋าเผ่าพเนจร ลูกเต๋าสีใสอะนะ ซึ่งสามารถใช้ได้ในรอบถัดไปเท่านั้น เมื่อวางลูกเต๋าเผ่าพเนจรในแหล่งล่าสัตว์ ให้วางแผ่นรองลูกเต๋าของสีตัวเองไว้ข้างใต้ด้วย จะได้รู้ว่าเป็นของใคร การค้า ได้รับเปลือกหอยตามจำนวนรูปเปลือกหอยที่อยู่ในการ์ด สอง รางวัลเกียรติยศจะอยู่ในการ์ดยุคสมัยรอบที่สี่ ประกอบไปด้วย พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่จะได้ สามสิบ คะแนนต่อลูกเต๋าลูกใหญ่หนึ่งลูก พลังความสามัคคี จะได้ สิบ คะแนนต่อลูกเต๋าลูกเล็กหนึ่งลูก ผู้ร่ำรวยมั่งคั่ง จะได้ สิบ คะแนนต่อเปลือกหอยหนึ่งอัน ผู้นำเทคโนโลยี เปลือกหอยของเราทุกอันที่มีค่า ยี่สิบ คะแนน จะมีค่ากลายเป็น สี่สิบ คะแนน ความรู้จากบรรพชน จะได้ สามสิบ คะแนน ต่อแผ่นทักษะพิเศษที่ไม่ได้ใช้หนึ่งแผ่น ศักดิ์ศรีของผู้ล่า ทุกๆการ์ดเหยื่อหนึ่งชุด จะได้คะแนนตามจำนวนผู้เล่น จำนวนผู้เล่นสองคนได้ ยี่สิบ คะแนน สามคนได้ สามสิบ คะแนน สี่คนได้ สี่สิบ คะแนน หลังจากนั้นทำการเปลี่ยนผู้เริ่มเล่นเป็นคนถัดไปทางซ้ายมือ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเดิมจนครบสี่ยุคสมัยเป็นอันจบเกม
อ้าวจบเกมแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครชนะ นับเหยื่อเอาเหรอ
ไม่ไม่ เราจะนับคะแนนกัน โดยวิธีนับคะแนนก็จะมีตามนี้เลย ผู้เล่นจะได้รับคะแนนตามที่ปรากฏบนหน้าการ์ดเหยื่อที่เก็บมา ถ้าผู้เล่นเก็บเหยื่อชนิดใดได้มากที่สุด จะได้คะแนนพิเศษตามมุมขวาบนของการ์ดเหยื่อบวกเพิ่มเข้าไปอีก ถ้าได้จำนวนเท่ากัน ให้แบ่งคะแนนกัน เศษปัดทิ้งยังไม่หมด ถ้าผู้เล่นเก็บเหยื่อครบทั้งห้าชนิด จะได้คะแนนพิเศษไปด้วยอีกห้าสิบคะแนนต่อหนึ่งชุดเลยนะ นอกจากนี้ยังมีคะแนนจากจุดอื่นอีกนะ เปลือกหอยทุกอัน ที่ผู้เล่นได้จะมีคะแนนบอกอยู่ และจะนับคะแนนพิเศษจากการ์ดเกียรติยศด้วย จากนั้นจึงนำคะแนนทั้งหมดไปรวมกัน ผู้ชนะคือคนที่มีคะแนนมากที่สุด
แล้วถ้าเท่ากันล่ะ
คนที่มีเปลือกหอยมากกว่าก็จะชนะ
แล้วถ้ายังจะเท่ากันอีกล่ะ
ก็ชนะทั้งคู่ไปเลยแล้วกันไหนๆก็ขนาดนั้นแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมดของวิธีการเล่นเกม Dice Age เล่นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ
งั้นมาเริ่มเล่นกันเลยรับรองว่าข้าไม่แพ้แน่นอน
<laughs> ถ้ามั่นใจว่าจะชนะข้าได้ก็ลองดู
ตามมาดูพวกเราเล่นกันได้นะที่คลิปเกมเพลย์นักล่ายุคหิน
Dice Age นักล่ายุคหิน บอร์ดเกมสุดมันสัญชาติญี่ปุ่น จากค่ายเกมชื่อดัง Hobby Japan หาซื้อได้แล้วที่ บี ทู เอส และร้านบอร์ดเกมทั่วประเทศ The Stronghold ประตูสู่บอร์ดเกม